ถุงยังชีพอุปโภคบริโภคจากหน่วยเฉพาะกิจยะลา ค่อยๆลำเลียงถึงมือประชาชนกลุ่มเปราะบาง ที่มีผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุ เด็กกำพร้า ผู้พิการ ตลอดจนครอบครัวที่มีฐานะยากจน ที่ได้รับความเดือดร้อนทั้งในด้านการดำเนินชีวิต และการเข้าถึงการรักษาพยาบาล โดยหน่วยเฉพาะกิจยะลาจัดทำถุงยังชีพจำนวน 232 ถุง มอบให้กับผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจหมายเลข และผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทหารพราน เพื่อนำไปมอบให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบาง ตามโครงการหน่วยเฉพาะกิจยะลาใส่ใจห่วงใยประชาชนกลุ่มเปราะบาง ซึ่งมีเป้าหมาย 8 อำเภอในพื้นที่จังหวัดยะลา
ก็ในเรื่องของการเข้าดำเนินการก็นอกจากของเราแล้วก็จริงแล้วในส่วนของพี่น้องที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง มันก็จะมีส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งสาธารณสุขทั้งพม.ก็คือเราอยากจะเข้าไปดูแลแนะนำส่วนนั้นเพราะว่าบางทีคนทั่วไปอาจจะคิดว่า พี่น้องประชาชนกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยคงได้รับสิทธิ์ ที่เรารู้กันนะว่าเอ้ยคงได้รับสิทธิ์ น่าจะครบแต่บางคนที่เราไปได้สัมผัสมาก็ไม่ได้ลบ คือบางสิทธิ์บางอย่างก็ยังไม่ได้ก็อยากจะเข้าไป พบปะพูดคุยเพื่อว่าเผื่อเขาเกิดปัญหาข้อข้องอะไรบ้าง เรามีศักยภาพเพิ่มเติมอะไรขึ้นมาเราก็ได้ประสานส่วนต่างๆได้เข้ามาช่วยเหลือ
ถุงยังชีพประกอบด้วยสิ่งของอุปโภคบริโภค ยาเวชภัณฑ์ที่จำเป็น ซึ่งหน่วยเฉพาะกิจยะลาตั้งใจคัดเลือกใส่ลงไป เพื่อให้ตรงกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่อย่างแท้จริง และยังถูกหลักศาสนาของพี่น้องประชาชนชาวมุสลิมที่จะนำไปมอบให้ด้วย
ก็ดีใจนะ ดีใจอ่ะที่มีคนมาดูแล นะ
อืมครับ
เขาก็มีกำลังใจไงนะ
อืม
ถ้าเป็นแบบนี้เขาต้องการกำลังใจมาก
ให้ดีก็อยากได้อะไรทำ
อาชีพ
นะอาจจะ
อ๋อก็คือแบบเป็นอาชีพเสริมที่เราสามารถทำได้ในขณะที่เราอยู่แบบนี้ใช่ไหม
ถ้าเป็นไปได้
ถ้าเป็นไปได้อ๋อครับ
ประชาชนกลุ่มเปราะบางเป็นประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ทั้งจากสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาและสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ทำให้พวกเขามีความเป็นอยู่ที่ลำบาก เพราะมีฐานะยากจน หน่วยเฉพาะกิจยะลาจึงต้องการพัฒนาคุณภาพชีวิต ความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ให้ดีขึ้น และได้รับการดูแล รวมถึงการเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่เหมาะสม ทั้งนี้ก็เพื่อความสัมพันธ์ และความเข้าใจอันดีระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐและประชาชน ทีมข่าวเฉพาะกิจททบ.5 รายงาน